สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่วงรายการเกาะติดสภาตามดูผู้แทนกับผม Wichit Dittaprasop ครับผู้สื่อข่าวอาวุโสหนังสือพิมพ์ทันใจนิวอินไซต์ทีวีทีทีทีวีทีวีออนไลน์ ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ครับ วันนี้เราพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบหก ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนรายการข้าวหอมมะลิพิเศษจากจังหวัดบุรีรัมย์ แหล่งที่ผลิตก็คือ บ้านโคกเมือง ตำบลจระเข้มากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับหอมอร่อยครับ อีกรายการหนึ่งครับต้องขอบคุณยาสีฟัน ดีๆครับใช้ดีแล้วบอกต่อ นะครับใช้นิดเดียวนะครับ ปวดฟัน นะครับฟันมีปัญหา ใช้ยาสีฟันดีๆครับเดี๋ยวช่วงท้ายเราจะมีเบอร์โทรศัพท์ทั้งข้าวหอมมะลิแล้วก็ยาสีฟันดีๆว่าจะติดต่อกับใครที่ไหนอย่างไร วันนี้เรามาติดตามการเมืองเรื่องของประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ
ประธานสภาเนี่ย เอาบรรทัดสุดท้ายก่อนนะก็คือทางก้าวไกลเขานัดแล้วใช่ไหมครับ นัดหารือเป็นทางการเนี่ยนะครับคือวันที่สอง วันที่สอง กรกฎาคมเป็นวันที่ได้รับนัดหมายแล้ว
สองตกลงกันไม่ได้ดันพรรคสามเสนอพวดมาอีกคนหนึ่งนี่ พรรคสามซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเดิมมันเสียงเยอะกว่านี่ก็ มีสิทธิ์ส้มหล่นนะครับ
ผมไม่เห็นเหตุที่จะเกิดขึ้นตอนนั้นเพราะว่าตอนเสนอคุณต้องเสนอไปพร้อมกัน พรรคหนึ่งก็เสนอพรรคหนึ่งพรรคสองเสนอพรรคสองถ้าพรรคสามอยากจะเสนอก็ก็เสนอไปแล้วก็สามคนแล้วก็โหวตแข่งกัน
แปลว่าในคราวเดียวกันเลยไม่ต้องรอว่า
ทำซะในคราวเดียวกัน มันไม่มีเหตุที่จะ จะจะเลือกไม่
เห็นว่ามีความสำคัญ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คงจะพูดกันต่อไป แต่ผมว่าตำแหน่งประธานนั้นคงจะได้ข้อยุติไม่ยากครับ
นะคะที่มารายงานตัวก็ยังคงเหลือสสนะคะที่ยังไม่ได้มารายงานตัวเนี่ยอีกสามคนก็จะครบทั้งสี่ร้อยเก้าสิบเก้าคนแล้วนะคะโดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาเนี่ยได้รับแจ้งจากทางคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาและหม่อมหลวงชโยธิปรีดากรสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติว่าจะเข้ารายงานตัวนะคะในวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนี้ขณะที่นะคะคุณพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติทางสำนักงานเลขาธิการสภายังไม่ได้รับแจ้งค่ะว่าจะเข้ารายงานตัวเมื่อไหร่
อย่างไรก็ตามคอการเมืองต้องรอลุ้นสถานการณ์ทางการเมืองหลังจากนี้ว่าจะเป็นอย่างไรหากตัวประธานสภายังตกลงกันไม่ได้จะทำให้แปดพรรคการเมืองที่กำลังร่วมจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในขณะนี้วงแตกแยกทางหรือไม่แล้วเพื่อไทยจะหันไปร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรคการเมืองอื่นที่เป็นพรรคการเมืองรัฐบาลชุดเก่าแล้วที่พูดกันมากก็คือพรรคพลังประชารัฐและจะทำให้สูตรการตั้งรัฐบาลนี้พลิกขั้วเปลี่ยนแปลงไปทันทีหากนำไปสู่จุดนั้นจริงแสดงว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลก็ต้องกลับไปเป็นฝ่ายค้าน
เรา ขออนุญาตนะครับก่อนจะถามคำถามนี้นะ ขออนุญาตยืนยันเลยว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอขอให้หัวฟัง
แล้ว สิบสี่ ล้านเสียงที่เลือกก้าวไกลให้ชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องผิดหวัง แล้วจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดม็อบลงสู่ถนนนำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองครั้งใหญ่อีกหรือไม่
สวัสดีครับ กระผมนาย Wichit Dittaprasop ขออนุญาตคำถามเป็นภาษาไทยครับ หนึ่งท่านมีความรู้สึกอย่างไร กับประชาธิปไตยไทย สอง ประเทศไทยมีการเลือกตั้งมีประชาธิปไตย บริหารโดยพลเรือน และมีการยึดอำนาจวนเวียนอยู่อย่างนี้ ท่านมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ขอบพระคุณครับ
ค่ะคำถามต่อไปมีไหมคะ มีไหมคะ
ครับ
Uh, Professor Diamond, now is uh, your turn.
Thank you again. Uh,
เกิดจากนักการเมืองเกิดจากพรรคการเมือง เกิดอย่างไรครับเนื่องจากสนับสนุนให้มวลชนลงถนน เรียกประชาธิปไตยลงถนน เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นก็ตาม เป็นช่องทางให้มีการยึดอำนาจ เป็นเหตุเป็นผลนำไปสู่การยึดอำนาจ ท่านบอกวิธีแก้ก็คือให้แก้ในระบบรัฐสภา